วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับผมเคลื่อนพ้นเข้าฐานแล้วนะครับตอนนี้ลุงหลอดอยู่บ้านนี่ครับไอ้วุฒิชัยกำลังเร่งหางบังไฟนะครับผม ดูการทำงานนะครับผม เละตุ่มเป๊ะเลยนะครับอ่ามันนี่ฝนมันตกนะครับผม นะครับ วันนี้ลุงหลอดอยู่บ้านมะกอกตำบลหนองมูลทานอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผม วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ สี่ร้อยเป็นวาเลนเลยนะครับราคานาสิสูงลิบลิ่วนะครับผมเป็นบั้งไฟเก่งครับ
เริ่มสามรอบไป โอ้จริง พวกยังยี่สี่ยี่ห้าพักกันเต้น
จะจะคุยกันปัจจัยสร้างไม่ได้ตี
อ่า
อ่านายปัจจัยสร้างนี่ อ่านอกนั้นนอกเหนือจากนั้นคุยกันเอาเองกะทิ
อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขออนุญาตด้วยท่านเด้อ ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟออกจากฐานนะครับ ทีมงานของวุฒิชัยเบิกฟ้าจากน้ำยืนเมืองอุบล ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย สู่เพื่อพี่เพื่อน้องวุฒิชัยเบิกฟ้า ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆขอให้ทีมงาน จงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไปลูก ดันไป
ดันไปดันไปดันไป
ติดฐานติดติดนะครับ
เบื้องต้นที่นี่แล้วนะครับ
ฐานน้อย
อ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับ
ๆล่างไปลูกล่างไป
โอ้ยหลังข้อโจข้อสู่ดีแล้วเกินครับ
องศาดี
มองเลขสี่ร้อยไว้แล้วครับ
สามสิบห้า สี่สิบ
ขึ้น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 
ล่างไปอีก ล่างอีกเออสี่สิบแปด
โอ้ยไฟสี่ร้อย
วางหางเรียบร้อย
วางหางเรียบร้อย
หางดี
หางดีแก้ว
ขออีกสามร้อย
ร้อยผ่านไป ร้อยสามร้อยครับ
เป็นไร
ร้อยห้าสิบผ่านไป เบาดีเบาดีนะครับผมเหอะ
ลู่ลบ
ทีมงานวุฒิชัยนะครับเบา
ออกเลขสี่สี่ห้าข่อยมันได้ไปอย่างเดียวเลย
ออกอีพอออก
ตำลงมาจากตัวใหญ่ตัวเล็ก เออ อ่า ตำลงมามันก็เป็นตัวใหญ่ อืม ทางนั้นนางเราตัวเล็กตัวใหญ่
นั่นชื่อควนงอมาเลยนั่นเบาเป็นเบา เบาเป็นเบาเนี่ย เห็นบ่นั่น นี่ นี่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 ชื่อนี่ ออกจากควนขึ้นไปน้อยๆหนึ่งยิงเยี่ยมควนแนมตัดขึ้นไปเลย
บ่เห็นนะครับ บ่เห็น โอ้ยดีเบาเลยเนาะแม่
แม่นเบาแห้งเบาแห้งนี่ควนสุดเลยนี่ล่ะ
อยู่ไปควนสุด
สิมาหาควนงอๆตัวนี้
อ่า
แนมจากบางๆนี่ไปหา
ว่างๆขึ้นไปหาง
พอดีหัวเลยนั่น นั่นนั่น ต้องไปถูควนใหญ่ๆนั่น
อ่าอ่าอ่า
เห็นแล้วบ่
มันก็จะเห็นหน่อยๆ ทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับผม
โอ้ยมันอยู่หรอ อันเนี้ย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สุดยอดการเดินทางครับ สามร้อยห้าสิบ เออสุดยอดครับ
ยังเหมือนเดิม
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 สี่ร้อยสามสิบโอ้ยสุดยอดมาก
นี่แหละครับผู้สปอนเซอร์ใหญ่สนับสนุนมือนี้ครับ
ๆสุดยอดครับสุดยอดมากๆเสียอามสั่งลุยนะครับแก้วนะครับเมื่อวานนี้หวานเจี๊ยบ โอเคขอบคุณหลายๆครับผม นะครับ สี่ร้อยผ่านไปสุดยอดการเดินทางครับ แน่นอนของเขาครับ เออตึง สี่ร้อยสามสิบครับทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับหวานเจลีลีเลียบเลียบ